สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องข่าวดังเลขเด็ดเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกับตัวเลขของปู่สี่สิบเนาะจ้า ปู่สี่สิบก็ให้มาแล้วรวมทั้งเบิดยี่สิบสองหวดเนาะพี่น้อง แต่ว่าหวดที่ยี่สิบเอ็ดกับหวดที่ยี่สิบสองนั่นบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ หวดที่ยี่สิบเอ็ดนั่นเข้าตัวกันของปู่เนาะ ตัวตัวเก่งๆของปู่สี่คู่นั่นบ่เข้า แล้วหวดถัดมาหวดเมื่อตะกี้นี่ก็บ่เข้าเนาะพี่น้อง แล้วก็หวดล่าสุดนี่ก็คือหวดวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสามเนาะพี่น้องจ๋า ปู่เพิ่นก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลายๆสำนักเพิ่นก็เอาไปลงให้พี่ให้น้องเฮาดูแล้วบางส่วนเนาะพี่น้อง แล้วก็ปู่เพิ่นให้มาหวดนี้เป็นหวดที่ยี่สิบสามเนาะของหวดวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสามหวดสิ้นปีเนาะพี่น้องก็จะเข้าหรือบ่เข้าอันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะ กะตัวปู่ที่เพิ่นให้มานั่นเพิ่นจะเน้นๆอยู่สามจะเน้นๆอยู่สองคู่เนาะพี่น้อง มีสามสองแล้วก็สามสามเนาะตัวปู่เพิ่นเน้นเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ตัวรองก็มีสามหนึ่งสี่สามแปดสามเนาะพี่น้องก็ถ้ารวมทั้งเบิดนั่นก็ห้าคู่ก็ขอให้พี่น้องเฮาจงโชคดีเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนออกไปก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามช่องด้วยเด้อค่ะ